โอ้ตามกันเด้อค่ะบาทนี่ผู้แปลให้แล้วว่าซั่นเดี๋ยวนะ ตั้งส่งตามก่อนนะคะ ตามค่ะ ตัวใดเนาะปูเพิ่นแปล สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีนะคะเมื่อนี้ทางซองกับพระ FC มาตามตัวดีเด็ดๆนะคะหงยินข่าวว่าพระโต่งเพิ่นมาหาพระธุดงค์นะคะ เมื่อนี้ทางซองกับบ่พลาดที่จะติดตามพระโต่งนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะเป็นกำลังใจ และก็จะบ่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะเมื่อนี้ก็สิตามเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นสิมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดเนาะเพราะว่าพระธุดงค์เพิ่นก็แม่นได้ค่ะเลขเพิ่นเฮาก็จะเลยจะพา FC เข้าชมรับชมรับฟังนะคะ ตอนนี้กำลังมาถึงนะคะ ยังบ่ทันได้เข้าไปทางในเนาะค่ะ แต่ว่าทางเขามากับทุลักทุเลคือกันค่ะ พระธุดงค์องค์นี้ทางช่องก็ยินข่าวมาโดนเติบเลยนะคะ เมื่อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาเกาะติดกระแสเพิ่นนะคะ เพราะว่า ก็บ่เคยเข้ามาจักเที่ยเป็นครั้งแรกคือกันนะคะ
เป็นสถานที่เปิดใหม่ เป็นสำนักปฏิบัติธรรม โนนสร้างไทย ครับบ้านบงใต้ บ้านยางงามครับโทษบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ครับผม
ครับเพราะนั้นมื้อนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพระอาจารย์นะครับ
ครับ
รายงานเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดว่าจะเป็นสถานที่หรือเป็นกำหนดการที่เราจะได้ร่วมทำบุญกันนะครับ ก็เริ่มจังซี่ครับ มื้อนี้ก็ เจอกันเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับ ก็เป็นสถานที่ใหม่ครับ สถานที่หม่องนี้เอิ้นว่าโนนสางไผ่นะครับ แล้วก็มีพระภูมิเจ้าที่ เพิ่นเป็นผู้ปกปักรักษา สถานที่หม่องนี้ก็ชื่อว่าเจ้าปู่คำพันธ์นะครับ
เจ้าปู่คำพันธ์
ครับเจ้าปู่คำพันธ์นี่เพิ่นเป็นพระภูมิเจ้าที่ที่ปกปักรักษาอยู่ เพราะฉะนั้นในสถานที่ใหม่ตรงนี้นะครับ เมื่อ หลวงปู่สกล ธีระธัมโม เพิ่นธุดงค์มานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เพิ่นมาปรากฏ ปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะครับ แล้วก็ได้ นิมิตเห็น เจ้าปู่คำพันธ์ นะครับ เพิ่นอยากสร้าง ก็คือสิ่งแรกที่เพิ่นอยากได้ก็คือพระประธานครับ ที่เจ้าปู่คำพันธ์เพิ่นอยากได้ เพราะนั้นตอนนี้ทั้งทีมช่างนะครับกำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่ม ปั้นรูปพระประธาน นะครับกำลังเริ่มแล้ว แล้วก็สิ่งที่สองที่ติดตามมานะครับในอนาคตนะครับก็คือศาลาครับ
ครับ
เมื่อหลังจากพระประธานเสร็จเขาก็จะได้สร้างศาลาครอบ พระประธาน นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็ยังขาดปัจจัย นะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ใหม่คนก็ยังบ่รู้หลาย นะครับ แล้วก็เขาก็สิค่อยสร้างค่อยแปลงไปเรื่อยๆ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยน้องโบมาดูตรงนี้ดูตรงนี้ประกอบ
เบิ่งซอยกันเด้อครับเด้อเบิกทรัพย์นาคีเห็นตัวใดครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยอดผาป่านะคะ ยอดผาป่า
เลือดขาป้ากระตรงกันครับ
มันไปจับเอาลอตเตอรี่มาอันนี้มาป้อนแล้ว
เลขตาเทียน น้ำตาเทียนครับผม
ตรงกันกับลอตเตอรี่ที่แม่จับมาเลยแมันบ่ค่ะ
แต่ ตรงกลางผมบ่แน่ใจคือกันว่า ตัวใดเนาะก็ให้
4090
FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งซองเบิ่งซอยกัน
เด็กงาม ตรงกันพอดี
นี่เป็น 7ก็ได้เป็น 1ก็ได้
ครับแม่นครับ
ตัวนี้เป็น6ก็ได้เป็น9ก็ได้ แต่ตัวนี้0แน่นอน
ครับ
90โอ้แม่นโอ้ลอตเตอรี่
190เต็มที่เลยครับตัวนี้ จัดเลยครับกันมาเฮกันตึมเลยเพราะว่า เป็นปู่เพิ่นก็จะสร้าง ศาลาสร้างพระประธานเนาะก็สิได้สมความ ปรารถนาของปู่นี่ล่ะปู่สิสร้างแล้วล่ะ
สำนักสงฆ์
สร้างไผ่
โนนสร้างไพรนะครับ
สำนักสงฆ์โนนสร้างไผ่
เจ้าปู่คำพันธ์
เจ้าปู่คำพันธ์
เป็นพระภูมิเจ้าที่
นี่คือน้ำตาเทียนนะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสมา
เดี๋ยวก็รอปู่เพิ่นสิเฉลย
ครับโอ้เดี๋ยว
อ๋อรอปู่เฉลยเด้อครับเด้
ครับ
ปู่เฉลยอยู่เนาะ
อ
เดี๋ยวรอหลวงปู่เพิ่นเฉลย
ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นสันเข่าอยู่ครับผม
นี่อันนี้เขาก็
หลังจากปู่สันเข่าแล้วเราก็สิได้
ตี กันคร่าวๆไปซื้อดอก
พ่ออันจับลอตเตอรี่มาตรงกันกับยอดผาป่าเนาะค่ะ
กินข้าวเด้อครับ
ครับผม
มากันหลายๆครับ ไปเนาะน้องอ้อผู้ฝันดี
น้องอ้อทางนี้
190
น้องอ้อเสียไร
น้ำตาเทียนนี่ก็สิเป็น 190 นี่เนาะ
น้องอ้อเสียไร
FC เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะอันทางช่องกับแปลบ่เก่งปานใด
กันว่าปิดหน้าปิดตาละจำม้อยก็บ่ได้บัดนี้
แต่พ่อเฮาว่า 190ว่าซั่น
น้องอ้อน้องอ้อ เป็นผู้
สวัสดี
โอ้น้องอ้อก็มานะ
ยังเป็นน้องอ้อ น้องอ้อก็ ได้เสียงเลยเนาะ ครับมื้อนี้ก็มีศรัทธาบุญนะครับที่เพิ่นร่วม สมทบทุนทรัพย์นะครับเพื่อเป็นการสมทบสร้าง พระประธานนะครับอันนี้เป็น พระเมตตานะครับจากท่านพระอาจารย์โต้ง นะครับวัดป่าบูรพาราม
ครับ
นะครับได้นำเงินสดมาร่วม ถวายนะครับสมทบทุนสร้างพระประธานนะครับ 4,090 บาท ครับแล้วก็ในส่วนที่สอง อันนี้เป็น รายนามศรัทธาสายบุญนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับ ขออนุญาตอ่านรายนามนะครับ
ครับ
ท่านที่หนึ่งนะครับ คุณติ๊กชัยสุข 4,600 บาท ท่านที่สองอาจารย์ใหญ่ด็อกเตอร์สันติครับ 1,000 บาท ท่านที่สาม คุณแม่แหล่นะครับ สายลวด 1,000 บาท ท่านที่สี่คุณเรนู 1,000 บาท ท่านที่ห้าคุณแม่แสงสุนี โลงเหล็กนะครับ500 บาท ท่านที่ หกนะครับ คุณแม่อิ๋วบางนานอก 400 บาท ท่านที่เจ็ดคุณพ่อต้นวัชระนาคา 300 บาท ท่านที่แปดน้องอีฟ 300 บาท ท่านที่เก้าคุณโอ 500 บาท ท่านที่10คุณพายุ 200 บาท ท่านที่11คุณประคอง 200 บาทครับ รวม 10,000 บาทนะครับ พร้อมที่จะ นำขึ้นถวาย นะครับ โนนสร้างไทย สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไทย
สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้าง
สำนักปฏิบัติธรรม
สร้างไทยหอเจ้าปู่คำพันธ์
ไพเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเพื่อ
ค่ะ
ปู่คำพันธ์
ที่จะได้สมทบทุนสร้าง
สาธุ
องค์พระประธานนะครับ ถวายแด่หลวงปู่สกลกิละธรรมโมนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกๆท่านกับทุกๆรายนามนะครับ ทั้งก่อนหน้านี้และวันนี้และในอนาคตที่จะได้มาร่วมถวายสมทบทุนสร้างด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญส
สาธ
สาธุ
ุ ค่ะ
า
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุ
มันเป็นนาคไหม
อืม
เป็นรูปนาค
ตาเทียนเนาะค่ะ เป็นทั้งหน้านี่อาจารย์เห็นเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
กลางนี่เลยค่ะ
กลาง ถ้าเบิ่งอันนั้น ตาเป่าๆก็สิว่า เป็นอันเก้า
เป็นเก้า
แต่ก็
ที่ว่า 790
เบิ่งเข้าไป เบิ่งเข้าไปคักๆนี่ เป็นนาคไหม
อืมค่ะ
มันอันนี้ก็ความเชื่อดอกเนาะ ความเชื่อ
บ่เจ็ดบ่อัน790กับ770นี่เนาะค่ะ
แม่น
อันจังสี่บ่ถนัดแปลว่าไหน
ก็คือเป็นโตแล้วเนาะ
<laughs> อันว่า ค่ะมันต้องขึ้นเป็นตัวเลย ค่ะบ่770กับ790เนาะค่ะ อาจารย์ว่า เพราะว่าอัน
ก็บอกยังให้เบิ่งหน้าคุณอยู่
น้ำตาเทียนมากะขึ้นบ่เป็นตัวเลขปานใดก็ทางแอดก็
ว่าตอนนั้น ฉันเขาอยู่นั่น
บ่ถนัดปานใดให้อาจารย์ตวงเพิ่นแปลให้เนาะค่ะ
เพิ่นนั่นบอกว่าย่างมาเบิ่งกินได้ว่าซั่น
พระอาจารย์เพิ่นแปลให้
บ่รู้ว่าอิหยังอยู่ทางนั้นเป็นอยู่ทางนั้นล่ะเพิ่นบอกให้เบิ่ง แต่ว่าเป็นผู้ชายมัน
อืม
อันนี้แม่นั้นอยู่นี่เนี่ยคน
อันนี้
ที่ไปเข้าฝันเมื่อคืน
อืมอันศาลปู่คำพันธ์นี่คือไผค่ะ
ก็อันนี้ลูกก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นนี่เป็นผู้มีนี่เป็นผู้อยู่นี่
เป็นภูมิอยู่นี่เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นสิสร้างวัดเด้บ่ค่ะ เพิ่นสิสร้างวัดเนาะ อันนี้ศาลปู่คำพันธ์
ผู้แปลแล้วครับ
ปู่ อันนี้ศาลปู่คำพันธ์
ผู้แปลแล้ว
ปู่แปลให้เราบ่ค่ะ
ผู้ใด
โอ้ตามกันเด้อค่ะบาทนี่ปู่แปลให้แล้วว่าซั่นเดี๋ยวนะ ตั้งส่งตามก่อนนะคะ ตามค่ะ
มีไหมจะดูครับ
ตัวใดเนาะปู่เพิ่นแปลโอ้โหนี่เพิ่นแปลให้แล้ว
ลอตเตอรี่ให้หน่อย
แชร์แล้วนะครับเด้อ
เพิ่นแปลเลขน้ำตาเทียนให้แล้ว760กับ86โอ้76นี่มากเลย
760
เรียนไม่หรอก
86
ผู้เพิ่นแปลออกมาได้760
แต่ว่าเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอาจารย์เห็นเด็กน้อยผู้หญิงในนะเมื่อวานนี่บ่ที่มาเห็น เด็กน้อยผู้หญิงที่อันแม่อันเอื้อยมันเอื้อยอาจารย์ให้ถ่ายรูปให้แม่เมื่อวานมาเฮ็ด
ครับครับ ระหว่างไหน
มันมามันละว่า มันย้อนมันเพิ่งเว้าเนาะ มันละว่าจั่งซี้อันน้อยๆ